สวัสดีครับ ได้เวลาของ NIDA Wisdom for Change ครับ รายการทอล์กเชิงวิชาการที่จะนำสาระดีๆ จากสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ หรือ NIDA มาฝากท่านผู้ชมเช่นเคยนะครับ ทุกวันพุธเวลา 15:30 น.ทาง Nation TV ช่อง 22 ครับ วันนี้เรายังคงพูดคุยกันในหัวข้ออาชีพแห่งอนาคตนะครับ แต่ว่าวันนี้ครับจะพามาเจาะลึกในเรื่องนักธุรกิจในยุค 4.0 ครับ ว่าในยุคสมัยนี้ครับแน่นอนว่าเทคโนโลยีเข้ามามีส่วนในชีวิตประจำวันของเรา แทบจะตลอดเวลาตั้งแต่ตื่นจนนอนเลยนะครับ แล้วในโลกของธุรกิจคนที่เป็นผู้บริหารคนที่ทำธุรกิจอยู่ จะต้องปรับตัวยังไง แล้วอย่างท่านผู้ชมครับที่อยากจะเข้ามาเป็นผู้บริหารบ้าง จะต้องเตรียมพร้อมยังไงบ้าง วันนี้มาพูดคุยกับแขกรับเชิญสุดพิเศษ 2 ท่านด้วยกันนะครับ ท่านแรกครับเป็นรองคณบดีฝ่ายวิชาการคณะบริหารธุรกิจของนิด้ารองศาสตราจารย์พันตำรวจตรีดร.ดนุวศินเจริญครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณติด
และอีกท่านหนึ่งนะครับท่านผู้ชมน่าจะรู้จักกันดีครับเป็นอดีตผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร 2 สมัย และปัจจุบันครับดำรงตำแหน่งเป็นประธานกรรมการบริหารของบริษัท วีฟู้ดส์ ประเทศไทยจำกัดนะครับแล้วก็เป็นศิษย์เก่าของคณะบริหารธุรกิจของนิด้าด้วย คุณอภิรักษ์โกษะโยธินครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ ก่อนอื่นถามอาจารย์ดนุวศินก่อนนะครับว่าโลกของธุรกิจตอนนี้การแข่งขันดุเดือดขนาดไหนแล้วถ้าเทียบกับเมื่อก่อนตอนนี้ต่างกันยังไงบ้างครับ
มีการเปลี่ยนแปลงในการแข่งขันค่อนข้างเยอะมากครับในปัจจุบันที่มาจากทางด้านเทคโนโลยีนะณวันนี้ รูปแบบของเทคโนโลยีเนี่ยที่คนเข้าถึงเทคโนโลยีเนี่ยเข้าถึงได้ง่ายแล้วก็มีรูปแบบของแอปพลิเคชันที่เข้ามาใช้งานแล้วก็ไปเปลี่ยนแปลงธุรกิจนะฮะ จะเห็นได้ว่ามันใช้เวลามัน70 ปีเนี่ยเปลี่ยนโทรทัศน์จากขาวดำไปสู่โทรทัศน์สีนะแต่ว่ามันใช้เวลาไม่ถึง10 ปีเนี่ยในการเปลี่ยนโทรศัพท์บ้านเนี่ยไปสู่สมาร์ทโฟน
ครับ
นะฮะอันนี้จะเห็นได้ว่าการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นค่อนข้างรวดเร็วแล้วก็หลายธุรกิจนะฮะมีสิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นได้ชัดคือธุรกิจ หลายธุรกิจก็ปรับตัวไม่ได้นะฮะหลายธุรกิจที่เราเคยเห็นอยู่เมื่อ10 ปีที่แล้วก็ไม่มีอยู่ต่อไปแล้วยกตัวอย่างเช่นนะฮะร้านเช่าวิดีโอที่เราเห็นอยู่ตามปากซอยต่างๆทุกวันนี้
อืม
ไม่มีใครต้องการเช่าวิดีโออีกแล้ว
ครับ
นะฮะจะเห็นได้ว่าอย่างตัวอย่างอย่างเงี้ยเป็นตัวอย่างที่เราจะเห็น หลายธุรกิจเนี่ยที่อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าต้องมีการปรับตัวนะครับคุณกิตติดิษฐ์คงทราบดีช่องดิจิตอลทีวีหลายช่องนะก็กำลังมีปัญหาใช่ไหมฮะเพราะว่ามีคนดูที่น้อยลงมีโฆษณาที่ลงน้อยลง
ครับ ครับ อืม
นะคนที่ลงโฆษณาง่ายๆธุรกิจเนี่ยไม่ว่าคุณจะอยู่ในธุรกิจไหนเนี่ยลูกค้าของคุณเนี่ยล้วนแต่ใช้เทคโนโลยีโซเชียลมีเดียใช้โทรศัพท์มือถือนะฮะทั้งสิ้นนะครับทุก ลูกค้าคาดหวังว่าบริษัทต้องมีแอปให้กับเขานะอันนี้เป็นตัวอย่างอันหนึ่งที่มันเข้าไปเปลี่ยนแปลงความต้องการของลูกค้าพฤติกรรมของลูกค้านะธุรกิจที่ไม่สามารถปรับตัวได้ก็อาจจะอยู่รอดได้อย่างลำบากครับ
ครับถามคุณอภิรักษ์บ้างนะครับคนอาจจะคุ้นเคยคุณอภิรักษ์เป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครแต่ว่าตอนนี้คุณอภิรักษ์ทำอะไรอยู่นะครับ
ครับก็มาทำธุรกิจนะครับจริงก็เริ่มมาได้ประมาณ 3 ปีกว่าแล้วนะครับเป็นธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องอาหารเครื่องดื่มนะซึ่งก็พูดตรงๆถ้ามองใน ยุทธศาสตร์ของประเทศปัจจุบันเนี่ยก็คือเรื่องอาหารนะครับก็ถือว่าเป็น growth engine ของประเทศไทย แล้วก็เป็นสิ่งที่ผู้บริโภคไม่ว่าจะยุคสมัยไหนเนี่ยถูกไหมครับก็จำเป็นที่ต้องมี พูดง่ายคือต้องกินต้องใช้อะไรพวกนี้
ครับ แล้วเรื่องของเทคโนโลยีทางคุณอภิรักษ์เองได้มีการเอามาประยุกต์ใช้กับการบริหารจัดการยังไงบ้างครับ
ครับ ครับคือจริงๆแล้วต้องยอมรับอย่างที่อาจารย์ได้พูดถึงเมื่อสักครู่เนี่ยผมคิดว่า โลกวันนี้เนี่ยที่มันเปลี่ยนแปลงได้เร็วมากนะครับก็คือเทคโนโลยียุคสมัยใหม่ที่เข้ามามีบทบาทสูง แล้วก็ที่สำคัญก็คือมาเปลี่ยนพฤติกรรมของผู้บริโภคนะแปลว่าผู้บริโภคยุคใหม่ตั้งแต่ตื่นนอนไปทำงานนะฮะพักผ่อนไปเที่ยวหรือจนกระทั่งกลับบ้านเนี่ยยุคสมัยใหม่ก็คืออยู่บนโทรศัพท์มือถืออยู่ในสังคม เขาเรียกว่าโซเชียลมีเดียนะครับหรือว่าสังคมออนไลน์ เพราะฉะนั้นชีวิตประจำวันแบบนี้ที่มันเปลี่ยนไปก็ทำให้พฤติกรรมของผู้บริโภคในการเลือกซื้อสินค้าและบริการเนี่ยเปลี่ยนไปด้วยก็แปลว่าธุรกิจก็ต้องมีการปรับตัวนะครับในส่วนของผมเองเนี่ยมาบริหารยุคใหม่พูดจริงๆเมื่อเทียบกับสมัยก่อนนะครับผมก็เคยบริหารธุรกิจมาก่อนในยุคอาจจะ 2.0 3.0 เมื่อ
ครับ
20-30 ปีที่แล้วเนี่ยก็ต้องปรับเปลี่ยนบทบาทเพราะว่าอันที่หนึ่งเลยเนี่ย คนในบริษัทไม่ใช่เฉพาะบริษัทผมที่เหมือนเพิ่งเริ่มนะครับแต่บริษัทส่วนใหญ่สมัยนี้จะมีคนในแต่ละรุ่นในแต่ละ generation อยู่ในบริษัทด้วยกันเช่นคนในยุคอย่างผมเนี่ยอายุ 50 กว่าขึ้นไปเนี่ยแบบ baby boom แล้วคนในยุค Gen X Gen Y Millennial เหมือนที่เขาพูดเนี่ยนะเพราะฉะนั้นคนทั้ง3 generation เนี่ยก็จะมีวิธีคิดเติบโตขึ้นมาในแต่ละยุคที่ไม่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นการเลือกใช้เทคโนโลยีเข้ามาในการทำงานในการหาข้อมูลเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมนะที่คนทำงานส่วนใหญ่บอกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ถูกไหมหรืออาจจะมีวันเสาร์นะครับเดี๋ยวนี้มันทำงานได้ทุกวันนะเพราะฉะนั้นเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยมันก็เปิดโอกาสถ้าเราสามารถใช้ประโยชน์ได้เนี่ยในการทำงานเนี่ยก็
ครับ
คนสามารถทำงานได้ตลอด 24 ชั่วโมง
อืม
นะเสาร์อาทิตย์ไม่มีวันหยุด
ครับ
เพียงแต่ว่าเราก็ต้องหาวิธีนะครับที่จะสร้างทีมนะครับให้มีเป้าหมายร่วมกันแล้วก็ใช้เทคโนโลยีในการสื่อสารเหมือนที่อาจารย์ว่านะง่ายๆก็มีกลุ่มไลน์นะครับในการทำงานสามารถที่จะคุยกันได้ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นวิธีการอย่างในเรื่องการบริหารจัดการ
ครับ
กับเรื่องที่2เนี่ยเราก็มาดูในเรื่องของพฤติกรรมผู้บริโภคที่เรียกว่า consumer lifestyle ในยุคสมัยใหม่นะเนื่องจากเราทำธุรกิจอาหารเนี่ยนะฮะ เราก็มองว่านอกเหนือจากเรื่อง digital lifestyle ที่คนยุคใหม่ใช้หรือการที่จะสื่อถึงเขาจะใช้IMC แบบเดิมเนี่ยก็ยากถูกไหมครับ
ครับ
ทำหนังโฆษณาออกทีวีซื้อสื่อแบบนี้เดี๋ยวนี้ก็ต้องใช้เป็นยุคดิจิทัล กับ 2 ก็คือว่าไลฟ์สไตล์สมัยใหม่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง health and wellness นะคนสนใจในเรื่องสุขภาพมากขึ้นนะเหมือนเนชั่นจัดขี่จักรยานทุกวันหยุดอะไรเงี้ยคนสมัยใหม่ก็ไปวิ่งเลือกทานอาหารมีประโยชน์
ครับ
ผมคิดว่าอันนี้คือสิ่งที่ไม่เฉพาะเทคโนโลยีอย่างเดียว แต่เป็นในเรื่องของเทรนด์ในเรื่องของไลฟ์สไตล์สมัยใหม่เนี่ยผมคิดว่ามีความสำคัญมากนะครับที่องค์กรเอกชนบริษัทต่างๆ หรือแม้แต่สถาบันการศึกษาเนี่ยต้องพยายามที่จะเข้าใจแล้วก็ปรับธุรกิจให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตของผู้บริโภคที่เปลี่ยนไป
ครับเมื่อกี้คุณอภิรักษ์ยกเรื่องหนึ่งมาน่าสนใจครับอาจารย์เรื่องของวัยของคนในองค์กรที่แตกต่างกันแบบนี้มันมีส่วนเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีในปัจจุบันที่มันทำให้การบริหารจัดการมันยากขึ้นหรือว่าท้าทายขึ้นยังไงบ้าง
<laughs> ผมคิดว่าอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยน mindset แนวคิดนิดนึงในเรื่องของ รูปแบบของการบริหารคนยุคใหม่ เพื่อนผมเป็นอาจารย์มาตอนนี้เกือบ10 ปีแล้วได้สังเกตเห็นในแต่ละ generation ที่เปลี่ยนแปลงไปนะเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเขา อย่างที่คุณพิรักษ์ได้พูดถึงเขาจะมีความต้องการในเรื่องเกี่ยวกับ การใช้เทคโนโลยีที่เขาสามารถจะเรียนรู้ได้รวดเร็วนะฮะแล้วเขาเองเนี่ยส่วนใหญ่ของคนรุ่นใหม่เนี่ยสังเกตดูเนี่ยเขาจะไม่ค่อยอยากยึดติดกับการทำงานในรูปแบบเก่า เช่น การเข้าทำงาน9โมงเช้าเลิก5โมงเย็นใช่ไหมฮะการทำงานที่เป็น routine การทำงานที่มี supervisor เนี่ยคอยมานั่งข้างหลังเขาคอยเช็คว่าเขาทำงานอยู่หรือเปล่า เด็กรุ่นใหม่เขาไม่ต้องการ ให้หัวหน้ามาสั่งว่า ต้องทำอย่างไร แค่เพียงบอกว่าต้องทำอะไร แล้วเขาไปบริหารจัดการเองนะฮะอันนี้คือสิ่งที่ผมเห็นการเปลี่ยนแปลงของ generation ใหม่ที่เขาต้องการความอิสระในการทำงานนะ การทำงานเนี่ยคือเขาไม่ได้อยากจะยึดติดแค่ office time เฉยๆนะฮะซึ่งอันนี้ก็คือจะเป็นแนวโน้มอันหนึ่งที่อย่างนักศึกษา MBA ที่ผมสอนอยู่เนี่ยหลายคนเนี่ยไม่ต้องการทำงานประจำนะต้องการเป็นสตาร์ทอัพหรือไม่ต้องการเล่นหุ้นหรืออีกส่วนหนึ่งก็คือต้องการรับเป็นงานที่เป็นฟรีแลนซ์ที่ปรึกษาต่างๆนะหรือถ้าเป็นทำงานประจำเนี่ยบริษัทเนี่ยจะต้องมี flexibility ให้กับเขานะจะใช้รูปแบบของการทำงานในรูปแบบเก่าเนี่ยอาจจะได้มาคนซึ่งคนเก่งเนี่ยได้ยากหน่อย เพราะ
ครับ
เด็กรุ่นใหม่ต้องการความอิสระนะต้องการที่จะทำงานเมื่อไหร่ตามที่เขาต้องการ ต้องการที่ไม่ต้องการที่จะถูกมอนิเตอร์ตลอดเวลานะฮะอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นมีการเปลี่ยนแปลงใน generation ใหม่ๆ
ครับ
ครับ
แล้วคุณอภิรักษ์ล่ะครับผมเชื่อว่าแน่นอนต้องมีคนรุ่นใหม่อยู่ในบริษัท
ครับ
เรามีวิธีการรักษาคนเหล่านี้ไว้ไม่ให้หนีไปทำงานที่อื่นยังไงครับ
คือในยุคสมัยใหม่เนี่ยผมคิดว่าจะแตกต่างนะครับ เมื่อเทียบกับอย่างผมเนี่ยเรียนจบ MBA นิด้ามานะครับ ก็ นานมากแล้วนะครับ 30 กว่าปี
ครับ
แล้วเวลาเรามองย้อนไปเนี่ยเราจะเห็นว่าไอ้คนในยุคสมัยผมเนี่ยคือต้องการความสำเร็จในชีวิตนะครับ ต้องการ career path พูดง่ายๆแล้วก็ตำแหน่งมันก็จะเหมือนเป็น hierarchy อันนั้นคือวิธีคิดแบบองค์กรแบบดั้งเดิม แต่สมัยใหม่เนี่ยอย่างที่อาจารย์ว่าคือเด็กสมัยใหม่เขาต้องการความอิสระ หรือบางทีเขาทำหลายอย่างถูกไหมฮะในเวลาเดียวกันเขาไม่ต้องทำงานประจำอย่างเดียว ฉะนั้นสิ่งที่มีความสำคัญเรื่องที่หนึ่งเลย ผมคิดว่าเรื่องเงินอาจจะไม่ใช่เรื่องเดียวนะฮะเมื่อเทียบกับสมัยก่อนที่ต้องการเงินเดือนขึ้นเรื่อยๆ หรืออาจจะคิดว่าปีนี้ขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์มีโบนัสไหมผมว่าอันเนี้ย นะฮะเดี๋ยวนี้เปลี่ยนไปเยอะเพราะก็แปลว่าแน่นอนเราก็ต้องมีพูดง่ายๆคือมีเงินเดือนมีรายได้ให้เขาที่เหมาะสมนะครับกับการใช้ชีวิตของเขาอันนี้เรื่องที่หนึ่งคงต้องมี แต่สิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นเนี่ยก็คือการสร้างเป้าหมายร่วมนะครับสร้าง ownership ให้เขามีความรู้สึกว่าเขาเนี่ยนะฮะสามารถที่จะมีพูดง่ายๆมีส่วนในการสร้างความสำเร็จให้กับองค์กร
อืม
แล้วมีส่วนในความสำเร็จให้กับตัวเอง แล้วแบบนี้มันจะช่วยทำให้เราสามารถที่จะดึงคนรุ่นใหม่ แทนที่จะบอกว่าเป็นเรื่องเงินเดือน เป็นเรื่อง career เรื่องตำแหน่ง ซึ่งผมคิดว่าเรื่องเหล่านี้อาจจะยังมีความสำคัญบ้างแต่จะน้อยกว่า สิ่งที่เขารู้สึกว่ามันเป็น
ครับ
achievement หรือเป็นสิ่งที่เขาสามารถที่จะพูดง่ายประสบความสำเร็จในสิ่งที่เขาทำเราก็มีคนรุ่นใหม่เยอะมาก
อืม
ทั้งที่เพิ่งจบมาหรือทำงานไม่กี่ปี แล้วเราก็พูดง่ายเหมือนมาเติบโตในบริษัท
ครับ
แล้วก็ผมเนี่ยก็พยายามพูดง่ายสร้างความสมดุลระหว่างเอาประสบการณ์ของคนที่เคยทำงาน มาแล้วนะครับกับเอาไอเดียของคนรุ่นใหม่ แต่อาจจะไม่มีประสบการณ์ นะฮะอันนี้ก็เป็นความท้าทายขององค์กรยุคใหม่นะครับ
ครับ
ที่จะสามารถใช้ โอกาสที่มีจุดแข็งจุดอ่อนของคนในแต่ละ generation เนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับองค์กร แต่ว่าสิ่งที่สำคัญอย่างที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่ถ้าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนให้เห็นนะครับว่าอย่างในกรณีบริษัทวีฟู้ดเนี่ยเรามีทิศทางที่เราผลิตสินค้าและบริการให้ตรงกับความต้องการของผู้บริโภคยุคใหม่นะฮะในยุคดิจิทัลในยุคที่คนใส่ใจในเรื่องสุขภาพ แบบนี้มันก็จะมีความชัดเจนนะครับที่คนที่อยู่ในองค์กรโดยเฉพาะยิ่งคนรุ่นใหม่ที่อาจจะมีลักษณะนิสัยวิธีคิดเหมือนที่อาจารย์ว่านะครับไม่ชอบความเป็นอิสระ
ครับ
ชอบทำงานไม่เป็นเวลาอะไรเงี้ยเอาสะดวกด้วยแล้วเขาก็อยากมีชีวิตส่วนตัวที่เป็นไลฟ์สไตล์ของเขาด้วยเนี่ยยังมีความสุขพูดง่ายๆ
อืม ครับ
นะที่ทำงานในองค์กรเรานะครับ
แต่ก็ไม่ใช่ทุกบริษัทนะฮะอาจารย์ที่จะสามารถจัดแบ่งคนหลากหลายเจเนอเรชันได้สมดุลขนาดนี้
คือผมอยากจะยกตัวอย่างให้
ครับ
ผมเคยไปเดินเล่นแถบซิลิคอนแวลลีย์นะฮะก็จะมีบริษัทพวก Google Facebook ตั้งอยู่ อย่างกรณีของ Google เนี่ยอย่างชัดเจนเลย คือเขาระบุเลยว่าพนักงานเนี่ยไม่มีเวลาเข้าเวลาออกนะฮะการทำงานขึ้นอยู่กับ
อืม
output ที่เกิดขึ้น แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่ผมเห็นคือว่ามันเป็นวิธีการที่น่าสนใจของ Google ที่ใช้ในการ ดึงดูดและรักษาคนเก่งไว้ได้ คือว่าเขาให้พนักงานแบ่งเวลานะใน 100%ของเวลาเนี่ย 70%เนี่ยใช้ในการทำงานประจำนะ 20%เนี่ยให้พนักงานคิดว่า Product อะไรบ้างของ Google เนี่ยที่สามารถจะเป็นโปรเจกต์ที่ต่อยอดออกมาได้ อย่างตัวอย่างที่ผ่านมาอย่างเช่นพวก Gmail Google Maps อันนี้เป็นไอเดียของพนักงานไม่ได้มาจากผู้บริหารนะครับ
ครับ
คือเขาให้เวลาของพนักงานเนี่ยทำการทดลองกับสิ่งเหล่านี้อีก 10%เนี่ยเขาให้คิดถึงโปรเจกต์ที่มันจะเข้าไปเปลี่ยนแปลงโลกนะฮะอย่าง ที่เราจะเห็นในเร็วๆนี้อย่างเช่น Google Internet ที่ใช้บอลลูนเนี่ยนะฮะที่ใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยไปให้กับประเทศที่กำลังพัฒนาสามารถจะเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้
อืม
อันนี้เป็นตัวอย่างอันนึงขึ้นอยู่กับนโยบายของบริษัทอย่างที่คุณอภิรักษ์พูดนะฮะว่าทำยังไงที่ให้พนักงานเนี่ย รุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาเห็นถึงความเห็นว่าบริษัทให้ความสำคัญกับเขานะฮะมันมีหลายแนวคิดว่า มันมีแค่ entrepreneur ที่ใช้ในการคิดในการเริ่มต้นธุรกิจแต่ความจริงณวันนี้ทิศทางอันหนึ่งก็คือบริษัทใหญ่ๆเนี่ยก็สามารถใช้รูปแบบของที่เขาเรียกว่า intrapreneur นะก็คือเป็นรูปแบบของการที่เราสร้างธุรกิจใหม่ๆในบริษัทที่ถึงเป็นบริษัทที่ใหญ่อยู่แล้วก็ตามนะครับซึ่งอันนี้ก็คือผมคิดว่าเป็นอีกแนวทางหนึ่งที่
ครับ
อาจจะบริษัทในธุรกิจปัจจุบันอาจจะใช้ได้
ครับ
นะก็คือ อย่างที่คุณพระพูดนะเงินไม่มีความไม่เป็น criteria หลักอีกต่อไปเขาต้องการ work life balance นะฮะเขาต้องการชีวิตส่วนตัวที่เขาสามารถจะ control ได้ด้วยตัวเอง อันนี้ก็คือเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่า
อืม ครับ
น่าจะเป็นแนวทางของบริษัทปัจจุบัน
ครับนี่เราฟังสถานการณ์หรือว่าความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับโลกธุรกิจในทุกวันนี้ไปแล้วเนี่ยนะครับแต่ว่าแน่นอนว่าหลายคนอยากที่จะเพิ่มองค์ความรู้ในเรื่องของการบริหารให้กับตัวเองแล้วก็คืออยากที่จะไปศึกษาต่ออย่างเช่นคณะบริหารธุรกิจของนิด้าครับเรามีการออกแบบหลักสูตรยังไงเพื่อให้สอดรับกับยุค Thailand 4.0 บ้างครับ
ณวันนี้นะฮะก็คือผมเห็นว่าทิศทางการศึกษาเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเอาง่ายๆห้องเรียนเนี่ยจากเดิมเนี่ยสมัย30ปี20ปีที่แล้วเนี่ยอาจารย์เนี่ย คือเอาความรู้ที่อยู่ในหัวอาจารย์ใส่เข้าไปให้กับนักศึกษาเป็นรูปแบบเลคเชอร์นักศึกษาก็นั่งฟังไปอาจารย์ก็พูดไปใช่ไหมฮะ รูปแบบเนี่ยใช้ไม่ได้กับคนรุ่นใหม่แล้วผมบอกได้เลยคนรุ่นใหม่เขาต้องการแสดงออกนะเขาต้องการการมีส่วนร่วมในการเรียนและที่สำคัญก็คือว่าความรู้ในปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่ห้องเรียนนะฮะมันมีอยู่บนอินเทอร์เน็ตมีอยู่บน TED Talk มีอยู่บน YouTube มีอยู่บน Coursera นะทุกวันนี้ ในหลายครั้งเนี่ยเราอาจจะไม่จำเป็นที่ต้องไปเข้าห้องเรียนเลยก็ได้ เลคเชอร์ที่อยู่บนอินเทอร์เน็ตเนี่ยบางทีอาจจะมีคุณภาพที่ดีกว่าอาจารย์ในมหาลัยสอน
ครับ อืม
นะแต่ห้องเรียนเนี่ยนะฮะรูปแบบของห้องเรียนเนี่ยมันจะต้องเปลี่ยนแปลงเช่นเรื่องของการอภิปราย ทำเวิร์กช็อปนะฮะอันนี้คือเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมมองว่าต้องมีการเปลี่ยนแปลงไป
อืม
นะครับแล้วก็ มี สิ่งหนึ่งที่เรากำลังทำก็คือว่าเรื่องของ หลักสูตรเนี่ยเราต้องมีการปรับปรุงหลักสูตรเพราะว่า เนื้อหาการเรียนการสอนเนี่ยณวันนี้ เชื่อไหมครับเขามีบทความงานวิจัยเนี่ยบอกว่า ความรู้ที่นักศึกษาเรียนไปเนี่ยนะฮะมันจะล้าสมัยทันทีที่เขาจบนะฮะ
อืม
ดังนั้นก็คือว่า ในส่วนของหลักสูตรการศึกษาเนี่ยต้องมีการปรับตัวด้วยอย่างกรณีของตัวอย่างเช่นวิชา Finance อย่างเงี้ย
ครับ
ทุกวันนี้ ทุกคนพูดถึง FinTech ทุกคนเรื่องถึงพูดถึง Bitcoin
อืม
นะฮะ หลักสูตรก็ต้องปรับปรุงไปด้วยนะณวันนี้เขาใช้ robot นะฮะในการ แทนที่โบรกเกอร์ในการซื้อหุ้น อันนี้เป็นตัวอย่างอันหนึ่ง
ครับ
นะฮะอีกอันหนึ่งที่ทางคณะกำลังปรับตัวไปคือเราสร้างวิชาที่ตอบสนองพวก global certificate นะมีวิชาที่เตรียมให้นักศึกษาสอบ CFA ทางด้านการเงินPMP ทั้งเรื่องของการบริหารโครงการเรื่องของ SaaS เรื่องของการบริหารข้อมูล อันนี้คือเป็นสิ่งหนึ่งที่มันเหมือนกับ ISO ฮะคือเวลาเราไปเลือกโรงงานเนี่ย
ครับ
เราไม่รู้จักโรงงานแต่ถ้าเกิดเขามี ISO เนี่ยเราเชื่อมั่นในคุณภาพ นักศึกษาตอนนี้ก็คือส่วนใหญ่ที่นิด้าเนี่ยเราจะเน้นให้นอกเหนือจากมี MBA แล้วเนี่ยจะต้องมี specialized skill ที่เขาสามารถจะ นำไปใช้ได้ หรือเป็นที่ยอมรับของบริษัททั่วโลกนะฮะอันนี้คือทิศทางอันหนึ่งที่ผมมองว่าต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปครับ
ครับ ครับ คุณอภิรักษ์ครับหลายคนคนรุ่นใหม่เนี่ยบอกว่าเดี๋ยวนี้ไม่ต้องเรียนแล้วคณะบริหารธุรกิจหาความรู้เอาเองก็ได้คุณอภิรักษ์คิดว่าคนที่จะไปเรียนต่อด้านบริหารธุรกิจในปริญญาโทหรือว่าในระดับสูงกว่านั้นต่อไปเนี่ยยังจำเป็นอยู่ไหมครับ
คือจริงๆผมคิดว่าในยุคสมัยใหม่นะครับเราเนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้ได้ตลอดโดยไม่จำกัดอายุหรือไม่จำกัดวิธีคิดแบบเดิมว่าต้องเรียนจบตรีโทแล้วก็เอกถูกไหมอันนั้นก็อาจจะเป็นวิธีคิด ในช่วงที่ผ่านมา แต่ว่าในการมีหลักสูตรซึ่งผมนอกเหนือจากเป็นศิษย์เก่าเนี่ยก็มีโอกาสนะครับได้ทำงานใกล้ชิดกับทางคณะหรือทางมหาลัยเนี่ยก็หรือตรงสถาบันที่นิด้าเนี่ยก็จะเห็นว่าโดยเฉพาะคณะบริหารธุรกิจเนี่ยก็พยายามมีการปรับปรุงหลักสูตรนะฮะให้มันสอดคล้องกับความต้องการของตลาดถ้าจะพูดอย่างนั้นนะครับ
ครับ
แล้วจริงๆสอดคล้องความต้องการตลาดเนี่ยก็ไม่ใช่ยุคสมัยก่อนคือสมัยก่อนอาจจะบอกว่าจบ MBA เพื่อไปเป็นมืออาชีพทำงานองค์กรใหญ่ถูกไหมฮะแต่ถ้าเมื่อกี้เราคุยเนี่ยความต้องการของคนรุ่นใหม่เปลี่ยนไปอยากเป็นเจ้าของธุรกิจด้วยหรือยังอยากทำบริษัทที่ใหญ่แต่ว่ามีวิธีการทำงานในอีกแบบหนึ่งเนี่ยอันเนี้ยก็สามารถที่จะมีโอกาสมาเรียนในหลักสูตรที่เหมาะกับงานของเขาหรือเหมาะกับสิ่งที่เขาสนใจนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ผมคิดว่าถือว่าเป็นเรื่องที่ยังเป็นประโยชน์อยู่นะครับในการที่จะมาเรียนในลักษณะที่เป็นหลักสูตร
ครับ
แล้วผมก็เชื่อว่าคณะบริหารธุรกิจของที่นิด้าเนี่ยก็มีความร่วมสมัยในการที่จะปรับปรุงหลักสูตรในเหล่านี้แต่นี้ผมจะพูดในอีกมุมหนึ่งนะครับในมุมของบริษัทเนี่ยจริงจะยกตัวอย่างให้เห็นวิธีคิดของธุรกิจในยุคใหม่นะครับที่ผมมองอย่างในกรณีบริษัท
ครับ
วีฟู้ดเนี่ยนะฮะตอนนี้เราก็ได้แรงบันดาลใจในการที่จะใช้เรื่อง innovation นะครับมา drive ธุรกิจพูดตรงคือพยายามที่จะหาไอเดียใหม่ๆหาสินค้าและบริการใหม่ๆแล้วเราก็หวังว่าคนในยุคใหม่เนี่ยก็จะมีไอเดียแบบนี้ที่มาช่วยในการสร้างนะฮะสิ่งที่เปลี่ยนแปลงถูกไหมฮะเปลี่ยนแปลงสังคมเปลี่ยนแปลง สินค้าและบริการให้ดีขึ้นเหมือนกับตัวอย่างที่อาจารย์พูดเมื่อสักครู่นี้นะครับที่ไปเห็นที่ซิลิคอนแวลลีย์นะเราก็มีพูดง่ายๆมีอาจจะเรียกว่าเป็นเหมือน BU หนึ่งนะครับเราตั้งขึ้นมา
ครับ
BU คือ Business Unit เนี่ย
ครับ
เราเรียกว่า V Food Lab นะคือฟังดูก็นึกว่าเราจะเป็นพวก
อืม
R&D นะมา
ครับ
ทำห้อง lab ทำ research อะไรพวกนี้แต่วิธีคิดสมัยใหม่นะคำว่า lab เนี่ยเราย่อมาจาก LAB L นี่คือ lifestyle นะฮะแปลว่าเราจะใช้วิธีการแบบ networking ในการหาข้อมูล ทางด้าน research ความเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมผู้บริโภคนะครับว่าสินค้าและบริการของ วีฟู้ดเนี่ยทำยังไงที่จะสอดคล้องกับ วิถีชีวิตของเขาที่เปลี่ยนไป
อืม
นะครับอันที่ 2 ตัว A คือคำว่า ASEAN Plus นะแปลว่าข้อมูลที่เราได้เนี่ยเราไม่ได้จำกัดเฉพาะ survey คนในประเทศไทยนะแต่ว่าเป็นผู้บริโภคใน regional ในอาเซียน ว่าคนในประเทศไทย กรุงเทพเชียงใหม่ อุบลขอนแก่นภูเก็ตนะครับหรือที่KL ที่สิงคโปร์นะครับที่ยางกูนนะครับ แบบนี้
ครับ
มีวิธีคิดอะไร เพราะว่าอะไรสมัยใหม่เนี่ยคนสามารถใช้อินเทอร์เน็ตถูกไหมครับคนที่อยู่พม่าอยู่เวียดนาม อยู่สิงคโปร์อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์เนี่ยก็สามารถที่จะสื่อสาร หรือสามารถที่จะมีความต้องการหรือวิถีชีวิตแบบหนึ่งนะครับนี่คือตัว A ตัวที่ 3 คือ business innovation ก็คือว่าการหาข้อมูลแบบนี้เพื่อมาพัฒนาสินค้าใหม่เนี่ยต้องตอบโจทย์ในการที่จะเป็นธุรกิจในรูปแบบใหม่ แล้ววิธีทำอย่างนั้นเนี่ยแทนที่เราจะทำเองเป็นบริษัทเล็กๆนะครับต้องไปมีข้อจำกัดในเรื่องงบประมาณในเรื่องอะไรเนี่ยเราก็ใช้วิธีเป็นเขาเรียกพันธมิตรทางธุรกิจที่เรียกว่า strategic alliance
ครับ
แล้วสถาบันการศึกษานี่แหละก็จะมีส่วนสำคัญมาก ปัจจุบันก็จะมีโปรเจกต์หนึ่งที่เรียกว่า Food Innopolis นะคือส่งเสริมในเรื่องของการใช้นวัตกรรมเกี่ยวกับธุรกิจอาหาร แล้วก็จะดึงสถาบันการศึกษา ซึ่งปกติเนี่ยจะมีอาจารย์ที่ทำงานวิจัย นะแต่ในยุคสมัยก่อนอาจจะเป็นงานวิจัยที่ใช้เฉพาะในมหาลัย หรืออาจจะใช้เฉพาะในเรื่องของต้องเรียนตรงๆ คืออาจจะเป็นการปรับฟุตถูกไหมครับของอาจารย์
ตีพิมพ์
ใช่ไหมครับตีพิมพ์ไว้แล้วไม่ได้ใช้แต่แบบเนี้ยถ้าอาจารย์ใช้ skill ของทางวิชาการที่ทางคณะมีที่อาจารย์มีเนี่ยแล้วเอามาเชื่อมโยงกับภาคธุรกิจ แล้วมีหน่วยงานของรัฐบาลที่ส่งเสริมในเรื่องของอาจจะมีทั้งงบประมาณ ทั้งแนวความคิดที่จะช่วยสนับสนุนธุรกิจ แบบนี้ธุรกิจที่เป็น SME เล็กๆ เป็นสตาร์ทอัพเนี่ยก็สามารถที่มีโอกาสที่จะแข่งขันได้
ครับ
นะครับผมว่าอันนี้คือวิธีคิดยุคใหม่ที่ธุรกิจสมัยใหม่เนี่ยน่าจะทำงานใกล้ชิดกับคณะ แล้วก็เชื่อมโยงนะครับในเรื่องของการที่จะส่งเสริมการใช้ประโยชน์จากนวัตกรรมจากเทคโนโลยีแล้วจากคนรุ่นใหม่ด้วยนะ
ครับสุดท้ายนี้ครับอาจารย์ดนุวศินครับ ทางคณะบริหารธุรกิจของนิด้าเนี่ยมีส่วนช่วยในการขับเคลื่อนประเทศไทยไปสู่ยุค Thailand 4.0 ตามนโยบายรัฐบาลยังไงบ้าง
ครับก็ในส่วนของทางคณะบริหารธุรกิจนะครับก็คือเราเป็นหนึ่งใน 3 สถาบันในประเทศไทยที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน AACSB ซึ่งเป็นมาตรฐานระดับโลกนะครับ ในแง่ของทางคณะเนี่ยจะมีอยู่ 2 ส่วนก็คือส่วนของการงานวิจัยอย่างที่คุณอภิรักษ์พูดก็คือว่าณวันนี้ทิศทางของการ ทำวิจัยแล้วเพื่อตีพิมพ์เพื่อไปขอตำแหน่งทางวิชาการเนี่ยมันใช้ มันลำบากต่อไปในการที่จะไป justify งบประมาณที่ลงทุนไป เพราะมันมี return on investment ต่ำ ดังนั้นก็คือทิศทางของคณะเราเนี่ยเราจะเน้นให้ความสำคัญกับ applied research หรือ action research ก็คือการวิจัยในเชิงของการเข้าไปแก้ปัญหากับธุรกิจนะหรือในการวิจัยในการเชิงเข้าไป consult ในการเตรียมข้อมูลให้กับธุรกิจ หรือการวิจัยในเชิงเข้าไปแก้ปัญหากับสังคม อันนี้คือเป็นทิศทางหนึ่งของที่คณะที่ เรา ที่คณะในการปรับเปลี่ยนในแง่ของงานวิจัยที่จะเน้นไปในการตอบโจทย์ธุรกิจมากกว่าในเรื่องของการมุ่งเน้นไปที่ทางทฤษฎีในการตีพิมพ์สำหรับการฝึกอบรมเนี่ยก็คือเราเชื่อว่าการเรียนรู้ต่อไปในอนาคตเนี่ยมันไม่จบแค่ปริญญานะก็คือแต่รูปแบบคือพอเรียนจบปริญญาปุ๊บเนี่ยก็ ทิ้งหนังสือเลยคงไม่ได้นะฮะมันจะต้องเป็นรูปแบบที่ว่า
ครับ
lifelong learning นะฮะ lifelong learning แต่ก่อนเนี่ยมันเป็นเหมือนกับ hobby ใครอยากจะเรียนรู้ก็เรียนไป แต่ณวันนี้มันเป็นสิ่งที่ต้องมี เพราะว่าอะไรฮะ เพราะว่าหลายอาชีพที่เราคุยกันจะถูกทดแทน มีประมาณ 10 อาชีพเนี่ย ในปัจจุบันอย่างเช่นพวก เรื่องของ Data Scientist เรื่องของ Mobile Developer ไม่เคยมีมาก่อนนะฮะ5ปีที่แล้ว เป็นอาชีพใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อน คือพูดง่ายๆคือณวันนี้เราต้องมีกระบวนการเรียนรู้ skill ใหม่ๆ เพราะว่าหลายอาชีพจะถูกทดแทนด้วยเทคโนโลยีอย่างตัวอย่าง ไม่เกิน 10 ปี คุณกิติดิตรับประกันได้ฮะจะมีตัวอย่างเช่นอาชีพ
ครับ
อย่างเช่นพวกคนขับรถเนี่ยเพราะตอนนี้รถก็จะเป็น autonomous car หมดแล้ว
ครับ
นะฮะหรือแม้ทั้งในโรงงานเราก็เห็นทดแทนด้วยหุ่นยนต์นะอันนี้คือเป็นสิ่งหนึ่งที่ มันจะเป็นความท้าทายครับ อาชีพต่อไปที่จะต้องมีการอัปเดต skill ใหม่ๆอยู่สม่ำเสมอ
ครับ
นะซึ่งทางนิด้าเองนะส่วนใหญ่เราอาจารย์ ที่คณะเนี่ยเป็นอาจารย์รุ่นใหม่นะเราก็จะเน้นให้เรื่องของ การสอนเนี่ยก็คือจะต้องมีการนำเอา หัวข้อทิศทางใหม่ๆ เกี่ยวกับธุรกิจอย่างทุกวันนี้อย่างเรื่องของ FinTech Bitcoin Big Data ที่เข้ามามีบทบาทในเรื่องของธุรกิจเนี่ยอันนี้คือเราจะมีเปิดคอร์สเหล่านี้ใหม่ๆ รวมไปถึงผมก็จะมีแนวทางที่ว่า มีการฝึกอบรมให้กับทางศิษย์เก่า ที่สามารถจะกลับมา refresh ความรู้ใหม่ๆได้นะเพราะว่า ความรู้ที่เรียนไปเมื่อ 10 ปีที่แล้วเนี่ย มันอาจจะใช้ไม่ได้ในปัจจุบันนะและกระทั่งของผมเองเนี่ยผมต้องเปลี่ยนเนื้อหาเกือบทุกเทอมเพราะมันมีการเปลี่ยนแปลงในทางธุรกิจอยู่บ่อยมากนะอันนี้คือเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะฝากไว้ก็คือในทางคณะเนี่ยเรามีความพร้อมในเรื่องของทั้งการวิจัยและการฝึกอบรมนะครับให้
ครับ ครับ
สำหรับ ผู้ที่สนใจนะฮะแล้วก็ผู้ที่ต้องการที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะฮะ
ครับ
ครับ
นี่เลยครับท่านผู้ชมอย่างที่ได้ฟังมุมมองจากแขกรับเชิญทั้งสองท่านของเราไปนะครับคนที่เป็นผู้นำธุรกิจในยุค 4.0 ในยุค Thailand 4.0 แบบนี้เนี่ยนะครับบอกได้เลยว่าอยู่นิ่งเฉยไม่ได้ครับต้องหาความรู้หาองค์ความรู้ใหม่ๆมาเพิ่มพูนให้กับตัวเองตลอดเวลาแล้วก็ถ้าไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนไปได้ที่คณะบริหารธุรกิจของนิด้านะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับครับ หมดเวลาของ NIDA Wisdom for Change แล้วนะครับท่านผู้ชมติดตามชมรายการของเราย้อนหลังได้ 2 ช่องทางด้วยกันครับ เข้าไปที่ tv.nida.ac.th หรือว่าอีกช่องทางหนึ่งครับ เข้าไปที่ YouTube ค้นหาคำว่า NIDA Thailand Channel และกลับมาพบกันใหม่ครับ สัปดาห์หน้าเวลาเดียวกันนี้ทาง Nation TV ช่อง 22 กับ NIDA Wisdom for Change สวัสดีครับ